บรรยากาศวันฝนตกที่ rest area นะครับ อ๋อ ก็ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรกันนะเนาะ พาเดินดูรถดีกว่าว่ามีอะไรมั่ง รู้เดินครบหมดปั๊มเปล่านะ F FD Jazz GK GE น่าจะ GK โอ้โห เบรกเต็มว่ะ นี่ โปลิสก็มานะฮะ ตำรวจมาอยู่แล้ว เราต้องโดนรับแจ้ง มันน่าจะดูสองฝั่งไม่ได้อะโอ้โห ดูได้ฝั่งเดียว เดือดจาน โอ้โห อะไรครับเนี่ย เหมือนน้ำส้มเลยนะฮะ โอ้ รถซิ่งหนาแน่นนะผู้คนก็หนาแน่นเหมือนกัน นี่ก็เหตุเกิดที่ ย่านโอซาก้านะครับมันไม่ได้อยู่ไทยนะโอซาก้า แต่คันโน้นคันนี้ล้อสวยเดดมอน หล่อมาก โอ้โห RX H ไม่ได้ถ่ายคันไหนก่อนเลยโอ้โห อิตาชะอิตาชะ Civic EK9 โอ้โหบายเสียแมว CRZ ไม่รู้จะถ่ายคันไหนก่อนเลยเดี๋ยวมันเยอะไปหมดเลย AE 1.1 แจ๊ส โอ้โห อะไรครับเนี่ย เยอะจัด อีโวยังมา หล่อว่ะ เสียงยังโหด ผมขอเปลี่ยนมือก่อนปวดมือเหลือเกิน ไปครับไปกันต่อ เป็นไง รถซิ่งไม่กลัวฝนนะครับ เฮ้ยนี่หล่อว่ะสื่อคูเป้ล้อ BBS เฮ้ยใช้ได้เนี่ย FK จุ โอ้ยฮอนด้าตัวใหม่ เอาเรื่อง โอ้โหฝั่งนี้ก็เยอะ FK FD นี่โอ้โหอยากให้ดูว่ารถเยอะจริงๆอ่ะอยู่ฝั่งนู้นมั้งเยอะจัดอื้อหืออื้อหือ FD โอ้เดดมอนล้อสวย FD โอ้ย นี่ไง แอดมินมาแล้ว มาแล้ว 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 มาแล้วจ้า อ้าวทอนโตก็มาเว้ยไปแอดมินมาแล้วฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เราไปเอาสติกเกอร์ที่โอซาก้ากันดีกว่านะครับผม เราน่าจะอยู่กันฝั่งนู้นนะจ๊ะไปให้ดูประมาณนี้ประมาณนี้